แล้วมีอะไรแนะนำอีกแนะนำแฟนเพจอีกไหม
ที่นี่
มีการ ที่จะมาคาเฟ่กับเพื่อน
ใช่
ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นแบบกาแฟดำได้จะดีมากๆถ้าเป็นกาแฟดำได้เนาะ
เนี่ยชาไม่ใส่สลัดก็ได้
ใช่ เดี๋ยวเก๋จะเอาให้ดูว่าเก๋อะ เอาตัวนี้มาด้วย เพราะตอนแรกเก๋นึกว่าแบบมีกาแฟดำจริงๆเขาก็มีแหละ นี่ค่ะ เป็นตัวนี้ เก๋จะกินมาเอามากินพร้อมกับกินกาแฟนะคะ เวลาเรามาคาเฟ่อะเราสั่งกาแฟดำมาแก้วหนึ่งใช่ปะแล้วกาแฟดำเนี่ยบางคนกินไม่ได้นะ เก๋ก็จะกินแบบโปรตีนบาร์เนี่ยเป็นขนมแกล้ม เหมือน afternoon tea อะอารมณ์เหมือนงั้นนะ
อืม อืม
afternoon tea เงี้ยเราก็จะกินแบบโปรตีนบาร์ตัวเนี้ยคือเป็นขนมที่มันได้โปรตีนสูงด้วยนะคะ ดีมาก ตัวนี้ดีมากๆ ไม่แพงด้วย ถ้าเกิดใครสนใจนะอยากจะกินขนมแบบได้โปรตีนนะคะ
เวเฟอร์อ้วน
สามารถทักมาได้โปรตีนบาร์เนาะกินคู่กับกาแฟดำได้เป็นแบบว่ามื้อแบบบ่ายๆ
โปรตีนบาร์ไม่อ้วน
afternoon tea อย่างเงี้ย
ที่บ้านก็ได้นะ
ใช่ อันเนี้ยจะพกตลอดเลย
อืม
เพราะว่าบางทีเราไม่สะดวกชง shake ใช่ปะเราก็จะเอาควักอันเนี้ยเอามากินเลย
ฉีกซองกินเลย
อย่างนี้นะคะ
บางคนกิน whole grain bar นะคะมันอ้วนกว่านะคะ
ใช่
คนก็คิดว่า whole grain แล้วกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อะไรแล้วแต่ต่อให้เป็น
คือ
carb ดีถ้ากินเยอะก็อ้วน
มันก็เป็นธัญพืชนั่นแหละ
แต่โปรตีนอ่ะมันยอดมันอ้วนยาก
เนี่ยเขาบอกมีโปรตีนตั้งแบบ11 กรัมอ่ะ
อืม
เนี่ยเขาเขียนเลยอ่ะโปรตีน11 กรัมอ่ะ
โปรตีนอ้วนยาก ไม่แล้วมันมีวิตามินแร่ธาตุด้วยไอ้แท่งเนี้ยมันไม่ได้มีแต่โปรตีน
ใช่
มีวิตามินแร่ธาตุเหมือน shake เลย
อืม
ใช่
คือดีอ่ะ อันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบติดกระเป๋าเลยอ่ะ ตัวเนี้ยค่ะ ดีมากๆเนาะ
อืม ยังอยู่ที่เนื้ออยู่เลยนะเนี่ยไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ยังไม่ไปไหนยังไม่ไปผักเลยใช่ไหม
อืม อืม